สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาทานอาหารเช้าด้วยกันครับ วันนี้ผมมีเมนู นี่ครับ ขนมจีนนะครับถ้วยใหญ่ๆเลยนะเข่งเล็กนะครับ เข่งหนึ่งเลยนะ ก็ทำน้ำยาป่านะครับ น้ำยาป่า ง่ายๆนะครับทำใส่ ปลากระป๋องนะครับโอ้เส้นอืดแล้ว มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับทุกคน จัดเลยนะครับ อร่อยอร่อยครับ น่าจะเย็นแล้วนะ ใช้ได้อยู่นะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับ คำใหญ่ๆเลยนะ ใส่ปลากระป๋องง่ายๆนะครับ ใส่ปลาร้านิดนึงนะครับนัวนะครับแซ่บๆนัวๆครับ แตงกวา คำใหญ่ๆไปเลยนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ มาครับมาครับมาทานด้วยกันนะครับ คำใหญ่ๆเลย ขนมจีนทานง่ายนะครับ ขนมจีนก็ เรียกได้ เรียกชื่อเนาะเรียกชื่อได้ต่างกันนะครับต่างถิ่นต่างที่ก็เรียกคนละอย่างนะ ภาคกลางก็ขนมจีนใช่ไหมครับ ที่บ้านผมจังหวัดพิษณุโลก ที่บ้านผมนะ บ้านน้ำลินนะครับ ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เรียกขนมเส้นนะครับขนมเส้นเนาะ ทางภาคอีสานก็จะเรียกว่า ข้าวปุ้นเนาะ แล้วก็เรียกอะไรอีกก็น่าจะมีชื่อเรียกอีก แต่สรุปคือ อย่างเดียวกันนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บครับ ทำเองกินเองนะครับแซ่บเองนะครับ มีอะไรก็ทำกินไปเนาะทานกินไปเนาะทานกินให้อิ่มนะครับ กินเพื่ออยู่นะครับ มีอะไรก็ทำเนาะกินไป ให้มีชีวิตให้มีร่างกายอยู่นะครับสู้ต่อนะครับ นะ คำส่งท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะครับโหลดไม่ได้นะครับ มาครับ เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อมิตรภาพทุกท่านเลยนะครับ เยี่ยมเลย อร่อยอร่อยครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผม ทูนนะครับ toon boon นะครับต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากไว้ ใน ในกลุ่มด้วยนะครับ ในเป็นมิตรภาพเนาะชาวครีเอเตอร์ชาว โลกออนไลน์นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ สู้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ